ยายปณีเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ มะนาวยายปณีค่ะมะนาวยายปณี จ้ามะนาวดู ดกจ้าดกดกมากเลยใครไม่มีมะนาวก็มาเอาเด้อ ใครให้เพื่อนๆได้ดูจ้าเป็นพุ่มเป็นพวงเลย คันนี้เหลืองๆก็ร่วงเต็มเลย ฝนตกก็ชุบ เก็บบ่อยนะคะ2 อาทิตย์เก็บผลหนึ่งค่ะ ก็ไม่หมดนะคะก็ไม่หมดค่ะเก็บบ่อยก็ไม่หมด จ้ามะนาวดู ดกจ้าดกดกมากเลยใครไม่มีมะนาวก็มาเอาเด้อ ตำดินก็เป็นกองเลยจ้าเป็นกองเลย ดกอ่ะดกมากๆเลยดกมาก มะนาวจ้ะมะนาว นี่ก็มัน ห้อยมาทางเนาะ มะนาวค่ะมะนาวยายปณี ร่วงเต็มเลยมันเป็นอะไรร่วงเหลืองๆร่วงเต็ม ยายปณีเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ มะนาวยายปณีค่ะมะนาวยายปณี มะนาวค่ะมะนาวยายปณี ร่วงเต็มเลยมันเป็นอะไรร่วงเหลืองๆร่วงเต็มชุบ จ้ามะนาวดู ดกจ้าดกดกมากเลยใครไม่มีมะนาวก็มาเอาเด้อ ยายปณีเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ มะนาวยายปณีค่ะมะนาวยายปณี เก็บบ่อยนะคะ จ้ามะนาวดู ดกจ้าดกดกมากเลยใครไม่มีมะนาวก็มาเอาเด้อ มะนาวจ้ามะนาวยายปณี ลูกใหญ่ๆโตๆจ้าทำไมยังร่วงเต็มเลย มะนาว มะนาวยายปณีจ้ามะนาวนะ ลูกเต็มเลยจ้ะลูกเต็มเลย มะนาวยายปณีจ้ามะนาวนะ ลูกเต็มเลยจ้ะลูกเต็มเลย มะนาว มากนะคะดกมากๆค่ะมะนาว เก็บบ่อยนะคะ ตำดินก็เป็นกองเลยจ้าเป็นกองเลย ดกอ่ะดกมากๆเลยดกมาก เลย ฝนก็ตกแต่มะนาว พวกไหนแก่ๆร่วงเต็มเลย ชุบ ร่วงเนาะมันเป็นอะไรมัน กำลังดอกมีจ้ากำลังดอกมีมากนะคะดกมากๆค่ะมะนาว เก็บบ่อยนะคะ ตำดินก็เป็นกองเลยจ้าเป็นกองเลย ดกอ่ะดกมากๆเลยดกมาก มะนาวยายปณีจ้ามะนาวนะ ลูกเต็มเลยจ้ะลูกเต็มเลย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูจ้าเป็นพุ่มเป็นพวงเลย คันนี้เหลืองๆก็ร่วงเต็มเลย ฝนตกก็ลูก มะนาวจ้ะมะนาว นี่ก็มัน ไม่มาทางเนาะ เก็บบ่อยนะคะมากนะคะดกมากๆค่ะมะนาว ชุบ พวงเนาะมันเป็นอะไรมัน กำลังดอกมีจ้ากำลังดอกมีเนาะชุบ มะนาวจ้ามะนาวยายปณี ลูกใหญ่ๆโตๆจ้าทำไมยังร่วงเต็มเลย2 อาทิตย์เก็บผลหนึ่งค่ะ ก็ไม่หมดนะคะก็ไม่หมดค่ะเก็บบ่อยก็ไม่หมด ตำดินก็เป็นกองเลยจ้าเป็นกองเลย ดกอ่ะดกมากๆเลยดกมาก มะนาว มะนาว ตำดินก็เป็นกองเลยจ้าเป็นกองเลย ดกอ่ะดกมากๆเลยดกมาก มะนาวจ้ะมะนาว นี่ก็มัน ไม่มาทางเนาะ เลย ฝนก็ตกแต่มะนาว พวกไหนแก่ๆร่วงเต็มเลย เก็บบ่อยนะคะ ยายปณีเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ มะนาวยายปณีค่ะมะนาวยายปณี มะนาวยายปณีจ้ามะนาวนะ ลูกเต็มเลยจ้ะลูกเต็มเลย มะนาวค่ะมะนาวยายปณี ร่วงเต็มเลยมันเป็นอะไรร่วงเหลืองๆร่วงเต็ม มะนาวจ้ามะนาวยายปณี ลูกใหญ่ๆโตๆจ้าทำไมยังร่วงเต็มเลยชุบ มะนาวจ้ามะนาวยายปณี ลูกใหญ่ๆโตๆจ้าทำไมยังร่วงเต็มเลยชุบ